สวัสดีสมาชิกคาสนาเซนเดย์คนครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซี มาเล่นฟังเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตผลงานล่าสุดบุกชนะคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ยังนำเป็นจ่าฝูงของลีกตอนนี้ แข่งไปเจ็ดนัด ชนะหกแพ้หนึ่งมีสิบแปดคะแนน สถิติห้านัดหลังสุด ชนะห้านัดรวด ทางฝั่งทีมเยือนเชลซี ภายใต้การคุมทีมของ เอนโซมาเลสกา ผลงานล่าสุดเปิดบ้านเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับที่หกแข่งไปเจ็ดนัด ชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่ง สถิติห้านัดหลังสุด ชนะสี่เสมอหนึ่ง การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าทรงดิโอโกโชตา เติมเกมลุกด้วยหลุยส์ดีอาส โดมินิกโซบอสไลโมฮัมเหม็ดซาลาห์ มิดฟิลด์เกมรับส่ง เคอร์ติสโจนร่วมกับ ไรอันกราเฟนแบก คู่เซนเตอร์ส่งเวอร์จิลฟันได ประสานงานร่วมกับโกนาเต้ แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเคเลเฮอร์ ทางด้านทีมเยือนเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าคอยพังประตูส่งนิโคลัสแจ็กสัน สนับสนุนเกมลุกด้วยโคพาเมอร์ มาดูเอเก้เจดอนซานโช รักษาพื้นที่แดนกลางวางมอยเซสไกเซโดร่วมกับเอนโซเฟอร์นันเดส คู่เซนเตอร์ส่งรีวายโควิล ผนึกกำลังร่วมกับโทซิน แบ็กซ้าย เรนาโตวากาแบ็กขวา มาโลกุสโต ผู้รักษาประตูก็จะเป็นโรเบิร์ตซานเชส คู่นี้ก่อนเกมเขาให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน ลิเวอร์พูลชนะจุดโทษ ในศึกคาราบาวครับ ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า ลิเวอร์พูล ฟอร์มการเล่นดีอย่างต่อเนื่อง มีผู้เล่นบาดเจ็บสองคน ส่วนทางเชลซีชั่วโมงนี้กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ นัดนี้ทั้งสองทีม ไม่มีใครเหนือกว่าใคร มีโอกาสจบจบลงด้วยผลเสมอสูงมาก ส่วนตัวแล้วยังเลือกเชียร์ไปที่เชลซี น่าจะสู้ได้สนุก และไม่แพ้ในเกมนี้ครับ คืนนี้ตามเชียร์เชลซี เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ